วันนี้ Go Along the Road จะพามาเที่ยวกันที่เกมเซ็นเตอร์ในตำนานอย่าง Anata No Warehouse Kawasaki ด้านนอกของที่นี่จะถูกตกแต่งเป็นแบบเก่าๆ สนิมสนิมหน่อยนะครับ ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันว่าจะมีอะไรบ้าง แค่ทางเข้าก็หลอนแล้ว นี่มันเกมเซ็นเตอร์หรือบ้านผีสิงวะเนี่ย ยัง แกจะกรี๊ดทำไม ปัดโธ
เห็นมันมืดๆอะกลัว
เฮ้ย เรามาต่อกันดีกว่านะครับ ด้านในก็จะถูกตกแต่งเป็นสไตล์เกาลูนย้อนยุค เอ่อ ก็ประมาณหนังมาเฟียฮ่องกงสมัยก่อนนะครับ เฮ้ย แต่เห็นข้างในมืดๆอย่างเงี้ย ถ่ายรูปออกมาสวยเลยนะ รูปที่ได้มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับที่นี่เขามีเกมให้เล่นด้วยนะครับ เป็นเกมประมาณ เอ่อ ถอดรหัสดาวินชีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่เราไม่ได้เล่น เพราะว่าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก เราเน้นถ่ายรูปอย่างเดียวครับผมทางเข้าตรงลานจอดรถก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ อีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมมหาชน คนต่อคิวเยอะมาก เรียกกันว่ากดดันกันสุดๆเลยทีเดียว เดินไปตามทางเรื่อยๆ เราก็จะได้พบกับทางขึ้นชั้นสองนะครับ เขาบอกว่าชั้นสองเจ๋ง เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไร ขึ้นมาชั้นสอง เอ่อ ก็จะได้พบกับเกมเซ็นเตอร์นะครับ ชั้นนี้คนเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็ขึ้นมาเล่นเกม ถ้าคนไม่เล่นเกมก็ขึ้นมาถ่ายรูปครับ เพราะว่าข้างบนเนี้ยตกแต่ง อ่า สไตล์เก่าๆ จีนๆ โบราณเก่าๆ ถ่ายรูปออกมาสวยเหมือนกันครับและที่นี่เขาดีนะครับ ถ้าเดินเล่นถ่ายรูปเหนื่อยๆแล้วแล้วก็เขาแจกเป็ดครับคุณเป็ด จะบ้าหรือไม่ใช่นี่มันของปลอม <laughs> ผมเห็นทีแรกผมนึกว่าของจริง อย่างเหมือนน่ะ ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นตู้กดน้ำ ตู้คีบตุ๊กตา หรือแม้แต่เครื่องเกมที่คุณเห็นเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ มันใช้ได้จริงทุกอันเลยนะครับ แล้วเครื่องเกมที่เห็นเก่าๆเนี่ย เขาไม่ได้ทำให้เก่านะครับ มันเก่าจริงๆนะครับ มีเกมเก่าๆให้เล่นด้วยนะครับ อย่างเช่นเกมยุค เก้าสิบ เกมพวก Street Fighter อะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปเราขึ้นไปบนชั้นสามกันดีกว่า พอเราขึ้นมาบนชั้นสามเราก็รู้ว่ามันเป็นส่วนของปาจิงโกะครับ เขาเลยไม่ให้เราถ่าย แต่เขาให้เราสามารถถ่ายได้บริเวณที่เป็นระเบียง ตรงนี้เขาก็มีไว้ให้คนที่มาที่นี่มานั่งพักผ่อน แล้วก็สามารถมองเห็นลงไปที่ชั้นสองได้นะครับ จากมุมระเบียงตรงนี้ เออผมลืมบอกไปว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าที่ Anata No Warehouse Kawasaki เนี่ยได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับ ที่เราไปถ่ายกันนี่เราถ่ายกันเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ที่นำมาให้ดูกันในครั้งนี้ก็คือเผื่อใครคิดถึงหรือว่าใครยังไม่เคยไปก็ดูคลิปนี้กันได้นะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ